ลิเวอร์พูลควงอาร์เซนอล ไม่เอาเสื้อแดง ในเกมกีฬาเขาบอกอย่าเปิดจุดอ่อนให้คู่แข่ง แล้วเมื่อคู่แข่งเห็นจุดอ่อนไม่มีคำว่าปราณีฆ่ามันอย่างเดียว คิริยานมีทุกอย่างทั้งความดังทั้งความหนุ่มแล้วก็ตังในกระเป๋า แต่เขาบอกมีสิ่งหนึ่งครับ ที่เขาซื้อไม่ได้ ลิเวอร์พูลควงอาร์เซนอล ไม่เอาเสื้อแดง เรื่องนี้เกิดอะไรพี่น้องครับคือ ในเกมกีฬาเขาบอกอย่าเปิดจุดอ่อนให้คู่แข่ง แล้วเมื่อคู่แข่งเห็นจุดอ่อนไม่มีคำว่าปราณีฆ่ามันอย่างเดียว แล้วเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราใจดี คนดูว่าเราเป็นหมู ถ้าเกิดเรายอมเหมือนกับเราโง่เราเสียเปรียบ นี่เป็นความคิดของคนรุ่นใหม่ ซึ่งมาวันนี้น้ำใจนักกีฬามันจึงมีน้อยลง แต่วันนี้ผมมีช็อตเด็ดสำคัญในการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ปืนสงกรานต์อาร์เซนอลและนกแดงลิเวอร์พูล ควงมือกันบอกเราต่อต้านเราจะไม่ใส่เสื้อแดง เอฟ เอ Cup บอลถ้วยที่อายุมากที่สุดในยุโรป ในรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้าย บิ๊กแมตช์นกแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงปัจจุบัน บุกไปเยือนปืนสงกรานต์อาร์เซนอลรองแชมป์ซีซั่นที่แล้ว สีเสื้อของทั้งคู่คือประเด็นฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยสีหลักของทั้งคู่คือ red แดง แต่นัดนี้อาเซมาแบบ pure white หรือว่าขาวทั้งชุด เป็นการรณรงค์ no more red จบกันสีแดงความรุนแรงประกาศศึกต่อต้านกับความรุนแรงบนถนนในอังกฤษนะครับ ที่มีการใช้มีดจี้ปล้นฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมาย ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าถ้าเกิดอาเซไม่ใส่สีแดงสีเก่ง นกแดงลิเวอร์พูลก็มีสิทธิ์ที่จะใส่สีเก่งสีแดงแต่ทำไมถึงไม่
จัดไป จัดไป
จัดไป ก็เพราะลิเวอร์พูลให้เกียรติเจ้าบ้านฮะ ถ้าคุณพี่ปืนสงกรานต์เห็นว่าสีแดงคือสีของความรุนแรง ต่อให้เรามีสิทธิ์จะใส่ เราก็ขอเลือกใส่สีที่ไม่ใช่แดงจะได้สอดคล้องกับความตั้งใจของทุกฝ่าย ต่อให้เราเป็นคู่แข่งกัน แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามคิดดี เราสามารถอยู่ฝั่งเดียวกันได้ สงครามเดียวที่ควรจะเกิดขึ้น คือสงครามต่อต้านความรุนแรงที่เกิดขึ้น สงครามกับความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับคนดี ไม่ใช่ในสนามกีฬาหรือที่ไหนก็ตาม Well played, both of you.